งวดแรก 00 จ้ะ งวดสอง 50 จ้ะ งวดนี้ 320 เด้องวดนี้
สวัสดีครับ คุณแม่รอนครับผม
ครับ มื้อนี้พานะครับ หลายๆ ช่องมาตามแม่รอนเนาะนะครับ จ้ะ ซึ่งกะเรียนหลายๆ ช่องที่มาใหม่ งวดที่แล้วนะครับ แม่รอนนี่ให้ 105 150 แม่รอนบอกว่า 150
ครับ
แต่ว่าแอดนี่เขียน 105
เขียนกลับไปเลย
เขียนตกกลับ
เขียนกลับให้พร้อม
เพราะว่าแม่รอนเว้าความหลังของงวดที่แล้ว ว่าได้เลขมาจังใดครับ
โอ้ งวดที่แล้วนะ
ครับ
50 นั่นบ่
ครับ
ก็ไปเซ็น บ่แม่น ฝันว่าคนมาเอาปลามาขายให้ 510 บาท
510 บาท
ก็เลยแปลว่า 50 500 แล้วบ่าวที่ก็ว่า
เพราะว่า 01 นี่ผมบ่มัก
นั่นน่ะแล้ว
ก็เลยเอาเลข 1 มาไว้ข้างหน้า
แม่น <laughs> ก็เลยบอกเพิ่น เอ้ย ข่อยว่าแม่น 150 บ่ ข่อยว่า อัน 510 บาทเนาะ ข่อยว่า 150 แหละ
ครับ
แต่บ่าวเพิ่นไปกลับตี 105
ครับ ก็ถือว่ายังถืกอยู่คือเก่าหั่นล่ะ
ยังถืกสองโตเนาะ
แม่น
แม่นี่ฝันถืก แปลถืก
งวดก่อนพุ่นก็ถืกเด้ 00 น่ะ
00 ก็ถืก 00 นั่นไปเซ็นปู่ตานั่น ว่าปู่นี่ก็พ่อปู่ตานั่นแหละมาบอกว่างวดนี่ขอแน่เด้อว่าจั่งซี้ ฝันต่องวดเลยไหม กลางคืนน่ะ
ครับ
มีคนเอาปลามาขายให้น่ะ
แสดงว่าแม่รอนนี่ฝันมาได้หลายงวดแฮงเด้
จ้า หลายงวดแล้ว
แต่ผมมานี่ผมตามแต่อาจารย์อุดม ซึ่งเป็นสามีเพิ่น ก็เลยบ่ได้ตามแม่รอน เพิ่งจะตามงวดที่แล้วเนาะ
จ้า
กะผู้ใดเบิ่งกะคือสิโชคสิหมานอยู่ ในงวดวันที่ 1 มีนานี่ได้ลงไปแล้วต่องวด เว้าสู่ฟังหน่อยครับ หลายช่องมาเพิ่นบ่ทันได้ได้
โอ้
ฝันจั่งใดครับ
ฝันว่าได้จับปลาได้ตุงปุ๋ยหนึ่ง
ฝันแบบเก่าอ่ะ
จ้า ฝันได้ต่องวดอีกเด้ ว่าปู่เอ้ย ให้ลูกให้หลานแน่เด้อ นี่บ่ได้ซื้องวดก่อนซื้อ 10 บาทเนาะ 10 บาทก็ได้ 400 เลขอัน ลูกหลานนี่ซื้อหลายๆ แหละงวดนี้ว่าจั่งซี้ อุ้ย ตุงปุ๋ยปักใหญ่ ปลาคอมีแต่ใหญ่ๆ แล้ว กับเด็กน้อยผู้หนึ่งไปจับนะ อันข้อยก็ว่าจับปลา ข้อยก็ ข้อยสิว่าหา ไอ้ 105 ก็จักจั่งใดเนาะ ข้อยก็เลยว่าเอา 53 52 จั่งซี้นะ ข้อยเคยได้จั่งซี้ เวลาไปจับปลาสองคนนะ
เพราะว่าหลายคนนี่ฝันว่าถ้าปลานี่เพิ่นสิตีเป็น 8 เด้
จ้า แต่ข้อยมัน 5
เพราะว่า
52 53
แม่รอนนี่สิใส่ส่วย
ใส่ส่วย
ภาษาส่วย
ภาษาส่วย
อากา
กา
เออ อากา อากาก็ห้า เพราะว่าส่วยฝัน ต้องตีภาษาส่วยเด้
เออ น้ำก็สามเนาะ
<laughs>
กับเด็กน้อย ข่อยกับเด็กน้อยก็เลยเอา 53 52 จังซี่นะ
ครับ
อันนี้คือฝันแรก จ้ะ ต่องวดเนาะแม่ร่อนเนาะ
อันนี้มาฝันอีก นี่เฮือน
เนี่ย ลูกชาย มันมี 196 นี่แม่ แม่ร่อน
นั่นแหละ ฝันว่าเฮือนลูกชายเพิ่นจัดเลี้ยงอีหยังบ่ เพิ่นคนมากินเต็ม ข่อยก็ได้ไปกินนำอะ
ครับ
บัดนี้ลูกสะใภ้เพิ่นนะ เพิ่นให้กินฮอดเวลา 16 เด้อเพิ่นนะ ก็เลขที่เพิ่นพอดีนะ 196 นะ เลขที่เพิ่นพอดี 196
ครับ บ้านเลขที่ที่ฝันเห็นนี่คือ 196
จ้า
แต่ว่าในความฝันนั่นลูกสาวบอกว่า
เวลา 16
ให้กินฮอดเวลา 16 เด้อ
จ้า ข่อยก็เลย ข่อยก็ว่ามันสิออกเลขที่เพิ่นบ่ ออกทั้งล่างทั้งบนบ่ ว่าจั่งซี้นะ
ก็ได้เลขสองชุดเนาะ 52 53
สองชุด
แล้วก็ 196 กับ 16 เนาะ
จ้า
อันนี้คือเป็นคลิปแรกที่ฝันต่องวด
จ้า
มามื้อนี้ได้ข่าวว่าคุณแม่ร่อนฝันแล้วอีก
ฝันแล้วว่าปลูกขวัญหลาน เต็มเฮือนเนี่ย คนมาเฮือนข่อยนะ ก็เฮ็ดศาลใหม่เนาะ เฮ็ดศาลใหม่ก็บ่ทันได้ขึ้น เฮ็ดแล้วเมื่อวานบ่ทันได้ขึ้น ว่าเอ้ย ถืกเลขถืกเบอร์เด้อ นี่สิซื้อของมาขึ้นมาเซ็น จั่งซี้นะ ก็เลยฝันว่า คนมาผูกแขนเต็ม ข่อยก็ผูก 100 ผูกสามคนแม่นคนละ 100 มันมีพระองค์หนึ่งเพิ่นมานั่งอยู่นำเก้าอี้ ผูกแล้วให้เจ้าของเพิ่นเด้อ เพิ่นก็จับเงินให้ข่อย เพิ่นน่ะเอามาให้เจ้าของเพิ่นเด้อ มัน 320 บาท
อ้าว
ข่อย
เงินนั่น
สิให้ว่าจังใด จ้า เงินนั่น แบงค์ 20 ใบหนึ่ง แบงค์ 100 สามใบ ข่อยก็ตี <laughs> ไอ้จิตีจังใดบัดนี้ข่อยว่า เฮ้ อันนี้ คันบ่ 30 ก็ 20 แหละเนาะ มันสิหนึ่ง
ก็สามโตก็ 320 เลยแล้วเนาะ
บางเทื่อก็จังซั่นแหละ ก็เอาสองโตแล้วเนาะ กันไว้
กันไว้ <laughs> กันไว้ เพราะว่า
กันไว้
บ่โลภหลาย ถ้าโลภหลายเดี๋ยวมันสิเกิดพลาดมา มันสิยากเนาะ
จ้า
320 เป็นฝันมื้อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่ พระได้เพิ่นให้นะ
พระให้
เงินน่ะ 320 บาทนะ
โอ้
เพิ่นว่า เอ้า ให้เจ้าของเพิ่นคืนเพิ่นนะ ก็ยกใส่ถ้วยใส่ดอกไม้คู่หนึ่งนะเพิ่นน่ะตั้งไว้
ครับ
ตอนแรกข่อยก็ว่าแต่พระเพิ่นสิเอาเนาะ เพิ่นให้เอาไปปุ๊บ เพิ่นก็เอาเงินเก็บแต่เงินมาให้ข่อยคืนแหม 320 บาท ก็จักมันสิออกให้บ่บุ
บ่ฮู้แล้ว คนฝันแม่นเนาะ
ก็ฝันเนาะ
เออ ฝันเคยถืก จังได๋ก็ถืกคือเก่าหั่นล่ะ
เออ คนมาหลายๆ จังซี่ก็ให้ถืกแน่เถาะ ให้ถืกแน่เถาะ บางเทื่อก็ถืก งวดนี้ไผสิฮู้เนาะ
ครับ
คนมาหลายโพด ซั่นเรียกว่าคนมาโฮมเต็มบ้านนี่ก็มาเต็มบ้านแล้วนี่
เนี่ย แม่นแล้วเนาะ
อีหลีหว่า
ครับ
ตามจิตนะ อันข่อยมัน คันฝันจังใดจังใดมันออก เอ๊ะว่าคนมาเต็มบ้านเนาะมาผูกแขนให้ แล้วก็มื้อนี้สิบ่นึกบ่ฝันว่าสิมาเต็มบ้านจังซี่นะ <laughs> แม่นว่าจะออกอีหลีบ่
บ่ฮู้แล้ว ต้องอาศัยบุญบารมีของคนฝันแล้ว ผู้ฝันแม่นเพราะว่าหลายหลายๆคนนี่ซื้อเลขจังไดก็บ่ถือเพราะว่าบุญเฮาบ่ทันได้ฮอดบารมีบ่ทันได้พอก็ต้องอาศัยบุญบารมีของผู้เพิ่นฝันแม่นล่ะแม่นบ่
จ้า
บุญเฮาอาจสิสัมพันธ์กับแม่ร่อนก็ได้เด้เนาะ
จ้า
ครับเอามีหยังฝาก มีหยังฝากฮอด FC เออโชว์ตัวเลขก่อนโอ้ยลืมนั่นที่เราเว้าหลาย บ้าน้ำลาย
แล้วพี่น้องสิว่าไม่เห็นตัวเลข
ครับ
หันมาทางนี้นะครับคุณแม่ครับ
หมุนหมุนเรื่อยๆแม่หมุนช้าช้า
โอเค
อธิบายฟังก่อนบ่
นะครับ
บ่ครับบ่ต้อง
บ่ต้องอธิบายเนาะเอาเลขนี่แค่บ่ทันได้ปานใดได้เลขหลายปานนี้
คนที่ถือกับที่ถือคือเขา
อืม
มาทางช่องหน่อยๆนะครับแม่
มาช่องหน่อยๆนะโอ้เป็นแต่สงสาร
จ้าพี่นะจ้า
อ่ะมีหยังสอบถามแน่
ครับบ่ครับ
525319616
ถามคุณแม่
บาทคูณไปเลยจ้า
คุณแม่ชอบตัวไหนมากที่สุดครับแม่
ชอบตัวใดมากที่สุด
ครับผม
ชอบส่วนตัวนะครับ
ชอบอีหลีนะ
ครับ เอาอีหลีเหรอได้ไหม
เอาอีหลี
ตัวนี้แหละนี่
ฮะ
สองคืนนี่
ฝันในเมื่อคืนนี่บ่
พระเพิ่นให้นี่
ประกาศได้ไหมประกาศเลย ตัวไหนครับ
320นะ
อ้าว320คงสุดท้ายนะครับ
พระให้เมื่อคืนนี่เพื่อมีบุญมีโชคเนาะ
ครับ
ครับผม
เพิ่นให้กับมือไหม
ครับ โอเค มีหยังฮอด FC เพิ่นได้บ่
โอ้ก็ให้ถึกเด้
แม่หันมาทางนี้แม่ทั้งคุณพ่อแล้ว
อนี่
เดี๋ยวคนที่ว่าทำคลิปมาจนแก่ๆตาย
งวดวันที่1มีนานะครับ ขอบคุณครับ คุณแม่ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ แม่รอนมาก ๆ นะครับผม ขอบคุณครับ
ให้โชคให้หมานเด้อให้ถึกเด้อ
สาธุ
ให้ FC ให้
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม